สวัสดีครับพบกับ PC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่สนามนะครับ บ้านกลางนะพามายิงปืนนะครับ ฟุกหรือเปล่าครับนะครับ ยินดีด้วยนะครับ แม่นจริงๆอ่ะ มาดูผมมั่งนะครับ เมื่อกี้น้องซียิงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอผมมั่งนะครับ ผมแม่นก็เยอะ นะครับ แม่นก็เยอะ เมื่อกี้ซ้อมนะครับ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เดี๋ยวแก้ตัวใหม่ แก้ตัว
ไม่มี
นี่แก้ตัวนะครับ
อ่อน
แก้ตัวใหม่
สาม
เรามาจูดทีละนัดนะครับ เรย่านะครับ ลูก9นะครับ9เม็ด เดี๋ยวมาดูกันนะคุณภาพเรายิง5เม็ดนะครับ มาดูกันนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ เรียบร้อย ไม่มีกระสุนข้างใน ภาพ เต็มท้องเลยครับนี่ ผมกะยิงให้กลางตัวนะครับ นี่คือลูก9 5เม็ดนะครับ ลูกซองเลย่านะครับ14 นิ้วอานุภาพเป็นแบบนี้นะครับ สุดยอด นะครับลองมาดูมือเดียวเป็นยังไง เอาทีละเม็ดนะครับ
โอ้ปู่
ไม่ได้หนัก
ไม่ได้แล้ว ประสาทแล้วถ้าไม่อย่างนั้นอะ ไหนละหัว หน้าเด้อ เคลียร์หมดยังอ่ะ
เคลียร์ปืนแล้วนะครับไม่มีกระสุน นี่นะครับอนุภาพลูกซองเดย่า เรียบร้อย
มั่วไปหมด
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกซอง
แต่มีน่ะ 38ใช่ปะข้างบนนะหัว
นี่ ข้างบนนี้เป็น38นะครับเนี่ยจุด38
มันจะเม็ดสวยแขนน่ะ 38
อันนี้ลูกซองนะครับ เดย่า นะครับวันนี้เราก็มายิงนะครับ ลูกซองเดย่านะครับ ออโต้นะครับ5นัด ลูกโม่38นะครับนี่ นะครับอันนี้6นัดนะครับ วันนี้เราอยู่สนามบ้านกลางนะก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ ที่ให้เราถ่ายทำนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าได้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ PC Channel ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ